นี่ตัวใหญ่หน่อยตัวนี้ตัวเล็ก เนี่ยข้างล่างเนี่ย ไปแล้ว
ดำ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  ดำหันหน้ามาหาพ่อเนี่ย ดำมาเร็ว
หนูไปดูไปดำตรงปลาดีกว่า
เอาดำมาที่ไหนฮะปลา
หาอยู่
ไม่กล้าแช่นาน
เก็บมาดิ
เปล่ากลัวมันเข้า
อ๋อ